สวัสดีครับพบกับสุรุกับฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ฟูลทีมไม่มีกักเควิน comeback ทีมชาติไทยแบบโผยี่สิบหกแข้งคัดบอลโลกสดจีนและสิงคโปร์ไร้แข้งเซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบโผออกมาแล้วครับยี่สิบหกขุนพลบูสองเกมคัดบอลโลกสดจีนกับสิงคโปร์นำโดยสี่จุดตระเทพเทสินดังดาธีรทรชนะทิพย์สารัตน์ผนึกกับสองแข้งจากแดนประดิบสุภโชคเอกนิตพร้อม import จากลีกยุโรปด้วยนั่นก็คือเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาหายเดี้ยงฟิตเต็มถังพร้อมรุยโดยจะเริ่มรวมพลเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ก่อนประเดิมปะทะมังกรแดงจีนในวันที่สิบหกพฤศจิกายนต่อไปนะครับความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งโดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมกำลังเตรียมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในช่วงสองเกมแรกที่จะพบกับทีมชาติจีนโดยจะเปิดบ้านนะครับพบกับทีมชาติจีนในวันพฤหัสบดีที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ต่อด้วยการบุกไปเยือนรังสิงคโปร์ในวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ โดยแพ้โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายชื่อยี่สิบหกนักเตะขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่มีดังนี้ไปแบบรวดเร็วด่วนจีเลยนะฮะผู้รักษาประตูมีสามคนนะครับกำพลอัตไทยกุลจากราชบุรี เอฟ ซี สารนนท์อนุอินจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอกยูไนเต็ดกองหลังหกคนนะครับประกอบไปด้วยโมเนลทอมเบียจากทูแบงคอกยูไนเต็ดปัญษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพันธ์ทองสงจากทูแบงคอกยูไนเต็ดกฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี เอเลียสดอลเลาะจากบุรียูไนเต็ดลีกอินโดนีเซียเฉลิมศักดิ์อักขีจากการท่าเรือ เอฟ ซี แบ็คขวาสามคนนะครับประกอบไปด้วยสุพนัทบุรีรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี นิติพันธ์เสลนนท์จากทูแบงคอกยูไนเต็ดติสตองโดจากเมืองทองยูไนเต็ดแบ็คซ้ายสองคนนะครับเป็นธีรทรบุญมาทันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเควินดีโรมรัมจากการท่าเรือ เอฟ ซี กองกลางมากถึงเก้าคนนะครับสรัตยูเย็นบีจีปทุมชนะทิพย์สงกสินบีจีปทุมพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลบีจีปทุมวีระเทพป้อมพันธ์เมืองทองยูไนเต็ดรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกทูแบงคอกยูไนเต็ดปกเก้าอนันต์ทูแบงคอกยูไนเต็ดบดินทร์พลาการท่าเรือยูไนเต็ดเอกนิษฐ์ปัญญาอุรวะเรดเดมอนเจลีกญี่ปุ่นและสุภโชคสรชาติฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจากลีกญี่ปุ่นส่วนข้างหน้ามีสามคนนะครับประกอบไปด้วยธีรศิลป์แดงดาบีจีปทุมสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์และสุพนัทเหมือนตาจาก โอ เอส ลูเวนลีกเบลเยียมสุดๆนะครับไม่มีกักขอบคุณที่สโมสรปล่อยตัวมา ความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกดวลทีมชาติจีนมาโน่ โพลกิ้งทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่จะลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่งประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติจีนต่อด้วยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกทีมชาติจีนเราไปชมกันหน่อยนะครับความเห็นจากแฟนๆอาเซียนนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งโอ้นี่คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเขาจะได้หกแต้มจากสองเกมแรกแน่ๆ ผมจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเบนเดวิดไม่ดีพอสำหรับทีมชาติไทยหรืออย่างไรกันเนี่ยยังเล่นบอลระดับสโมสรได้สม่ำเสมออีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปออกจากลีกญี่ปุ่นแล้วเหรอพี่ คอมเมนต์ต่อไปว้าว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 ประเทศไทยเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากทุกคน คอมเมนต์ต่อมาทำไมไทยไม่กล้าส่งนักเตะ เยาวชนหรือดาวรุ่งลงเล่นนะ คอมเมนต์ต่อมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นที่มีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งในด้านอายุและประสบการณ์ คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยทุกคนล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์สูงทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยไม่มีสนามคุณภาพมาตรฐานฟีฟ่าบอลยังไม่ก้าวหน้ายังเหนือกว่าอินโดนีเซียอยู่ระดับหนึ่งเวียดนามก็เหมือนเดิมประเทศนี้แกล้งทำเป็นฟุตบอลเก่ง ในระดับเดียวกับ เอ เอฟ เอฟ ครับ ถึงฟีฟ่าจะไม่รู้จักแต่ก็ดังไปทั่วทุกมุมโลก คอมเมนต์นี้มันเกี่ยวกับไทยกับจีนได้ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา แดงดายังคงถูกเรียกตัวติดทีมชาติอยู่อีกเหรอแม้จะอายุมากแล้วก็ตามซึ่งต่างจากทุตเย่เมื่อเรียกคองเฟืองเพราะอะไรกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา Good luck Thailand ขอให้ประเทศไทยโชคดี คอมเมนต์ต่อไป ดีนะที่ไม่ส่งทีมที่แพ้ แปดศูนย์ เข้าร่วมการแข่งขันฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมา มหัศจรรย์ไม่ชื่อของชนาธิปสงกระสินผู้เล่นที่เก่งมากๆคอมเมนต์ต่อไป เฮ้ยอดิศักดิ์อยู่ไหนเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา มีดอลลาร์อยู่ในรายชื่อด้วย คอมเมนต์ต่อไปไทยพร้อมเป็นจ่าฝูงรอบคัดเลือกแล้วอดใจรอ คอมเมนต์ต่อไป ธีรศิลป์แดงดาแก่แล้วนะอย่าบังคับให้เขาวิ่งอีกเลย คอมเมนต์ต่อมา ด้านเอเลียสนักเตะจากบาหลียูไนเต็ด ผมจากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไป นักเตะบุรีรัมย์ติดสามคนใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมา ทีมนี้แข็งแกร่งมากขอให้ประเทศไทยโชคดีนะ คอมเมนต์ต่อไปพวกเขาจะแพ้ แปดศูนย์ อีกใช่ไหม และคอมเมนต์สุดท้ายทีมที่แพ้ แปดศูนย์ นั่นคือทีมแชมป์ เอ เอฟ เอฟ นี่คือคอมเมนต์จากชาวอาเซียนนะครับส่วนมากมาจากเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียนะจ๊ะ เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยจาก ยี่สิบหก รายชื่อชุดประเดิมคัดบอลโลกพบกับทีมชาติจีน รับรองทีมชาติจีนมีหวั่น หลังจากมาโนโพกิ้งนะครับทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียเรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะประเดิมสนามเกมแรกพบกับทีมชาติจีนต่อด้วยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ วันนี้เรามาเปิด สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาดของมาโนโพกิ้งจะส่งประเดิมนัดแรกดวลทีมชาติจีนมีดังนี้ผู้เล่นประตูเป็นกำพลปฐมอัธไทยกุลกองหลังประกอบไปด้วยทิสตองโดมานูเอลทัมเบียกิษดากาแมนเควินดีรมรัม กองกลางกองกลางคู่กองกลางตัวรับใช้สารัชยูเย็นจับคู่กับธีรทรบุญมาทัน กองกลางสามประสานในแนวรุกประกอบไปด้วยสุพนัทเหมือนตาจากเบลเยียมชนะทิพย์สงกสินสุภโชคสารชาติจากลีกญี่ปุ่นส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดาฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจหมดเปลือกทีมอาเซียนทีมใดครบเครื่องมากล้วนเต็มไปด้วยนักเตะที่สมบูรณ์แบบเคซุเกะฮอนดะนะครับแข้งยอดตำนานทีมชาติญี่ปุ่นที่ผ่านการคุมทัพทีมชาติกัมพูชาคลุกคลีกับฟุตบอลอาเซียนมานานกว่า ห้า ปีเต็มแล้วปัจจุบันเวียดนามกับไทยคือสองทีมที่พยายามขับเคี่ยวสร้างผลงานเพื่อที่จะขึ้นเบอร์หนึ่งของอาเซียนล่าสุดเคซุเกะฮอนดะกองกลางตัวรับระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเปิดเผยถึงชาติอาเซียนที่มีความครบเครื่องมากที่สุดพร้อมด้วยนักเตะที่สูงแบบในทุกขุมกำลัง ปรากฏว่าทีมนั้นไม่ใช่ทีมชาติไทยหรือทีมชาติเวียดนามแต่กลับกลายเป็นทีมชาติอินโดนีเซีย คือชาติที่เคซุเกะฮอนดะยกให้เป็นชาติที่มีความครบเครื่องมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินโดนีเซียคือทีมที่มีความอันตรายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านคุณภาพพวกเขามีขุมกำลังและผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบนี่คือทีมที่ครบเครื่องที่สุดแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมมองว่าเกมระหว่างอินโดนีเซียกับญี่ปุ่นในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังใกล้เข้ามานั่นคือสิ่งที่น่าดูชมมากๆเลยครับ ทั้งนี้นับตั้งแต่ที่ซินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้เข้าคุมทัพอินโดนีเซียเมื่อปี สองพันสิบแปด ทีมชาติอินโดนีเซียก็ถูกยกระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทั้งการผ่านเข้ารอบถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกชิงแชมป์อาเซียนก่อนจะไปจบลงด้วยรองแชมป์จากนั้นชุดยูยี่สิบสามปีก็ถูกพัฒนาโดยซินแตยังอย่างต่อเนื่องตลอดที่เขารับหน้าที่หัวหน้าโค้ชอินโดนีเซียก็สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมเหนือทีมชาติไทยได้ แฟนไทยเตรียมชม สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยประเดิมลีกสูงสุดของเบลเยียมอีกครั้งนะฮะ สุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับกองหน้าวันคิกของเมืองไทยของเราโดยเตรียมที่จะประเดิมทีมชุดใหญ่ โอ เอส ลูเวนบนเวทีลีกสูงสุดของเบลเยียมอีกครั้งหลังจากลงสนามเกมแรกให้กับทีมชุดใหญ่ โอ เอส ลูเวนไปแล้วเมื่อกลางสัปดาห์ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเบลเยียมและช่วยให้ทีมถล่มคู่แข่งยับ ไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับขาดว่าไม่ขี่ไส้ลวดซึ่งเกมนั้นนะครับสุพนัทเหมือนตาเล่นดีนะครับมีความเร็วและก็ ประสานงานในแนวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมเชื่อมเกมดีนี่นะครับจนฝรั่งต้องยกมือไหว้ทึ่งกับความสามารถนะครับซึ่งแน่นอนนะครับจะได้รับโอกาสอีกนะฮะหลังจากที่ โอ เอส ลูเวนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เค บี ซี เวสโทโร การแข่งขันจูบิเลโปลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมในค่ำคืนวันที่สี่พฤศจิกายนนี้ค่ำคืนนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทย หกทุ่มสิบห้านาทีที่สนาม King Power at Den Reef Stadium ซึ่งนัดแรกนะครับที่ลงสนามลงเป็นตัวสำรองโชว์ฟอร์มได้สะเดาไปเลยอีน้องสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ด่วน โอ เอส ลูเวนเปิดตัวกุนซือคนใหม่และเป็นเจ้านายใหม่ของสุพนัทเหมือนตา สโมสรโอเอสลูเวนนะครับทีมชั้นนำในศึกจูบิเลโปลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมประกาศเปิดตัวกุนซือคนใหม่ทีมชุดใหญ่ของ โอ เอส ลูเวนด้วยการแต่งตั้ง ออสการ์ กาเซียเทรนเนอร์ชาวสเปนในวัย ห้าสิบ ปีเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเซ็นสัญญาคุมทีมในถิ่น King Power and Deep นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งออสการ์ กาเซียจะเข้ามาเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ของสุพนัทเหมือนตาโดยออสการ์ กาเซียนะครับจะมีผลต่ออนาคตของคณะทีมชาติไทยของเราโดยตรงบนถิ่น King Power at Den Reef Stadium นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สี่พฤศจิกายน